เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยถึงเรื่องราวของรถยนต์ Honda Civic ใหม่คันนี้กันครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือรถยนต์ Honda Civic ใหม่หรือว่า New Civic เป็น Honda Civic ในรุ่น e:HEV RS ที่นั่งแน่นอนครับ เป็น 5 ที่นั่ง เบาะนั่งคู่หน้าปรับด้วยไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับนี่ปรับ 8 ทิศทาง ฝั่งคนนั่งก็ปรับ 4 ทิศทาง เบาะตอนหลังพับพนักพิงได้ 60-40 ทำให้ เลือกใช้เวลาที่จะบรรทุกสิ่งของหรือจะเอาคนนั่งก็เลือกกันได้ตามสบายพอเป็น RS นะครับ เบาะนั่งนี่ก็เป็นหนังกลับ บวกกับวัสดุสังเคราะห์ แล้วก็ เดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงให้มันดูหวือหวาดูสปอร์ตหน่อย ภายในก็เช่นกันครับ บรรดา trim บรรดาเส้นขอบต่างๆเนี่ยก็เป็น สีแดงแล้วก็แดงแบบมันวาวหน่อยๆเห็นเด่นชัด ที่เก๋จริงๆสำหรับผมนะ คือช่องแอร์ครับ ทำเป็นคล้ายๆกับรังผึ้ง ที่เรียกกันว่าฮันนิคอม นะครับเป็นเจาะเป็นช่องยาวตลอดแถวหน้านี่นะครับตรงด้านหน้า ของแผงหน้าปัดหรือแผงแดชบอร์ด แล้วก็มีขอบเป็นสีแดงอย่างที่ว่านะครับ มีปุ่มปรับทิศทางลมสวิตช์สำหรับปรับแอร์รถคันนี้เป็น2ส่วนที่เรียกกันว่าเป็น2โซนซ้ายขวาเลือกปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็ ตรงด้านหลังก็มีช่องแอร์นะครับให้คนนั่งด้านหลังได้ รับความเย็นจากระบบปรับอากาศด้านหน้ายังมี wireless charger ด้วยตัวนี้เป็น RS นะครับ สวิตช์ควบคุมระบบแอร์ เป็นแบบหมุนแต่ดูเท่ครับเป็นแบบสีเงินสีโครเมียมวาววับ มีจอแสดงผลจอด้านหน้าด้านบนนี่เป็นจอขนาดประมาณ9นิ้ว ส่วนจอที่เป็นแผงหน้าปัดมาตรวัดนี่ก็เป็น TFT ขนาดประมาณ10นิ้ว นะครับคันเกียร์อัตโนมัติ มีหุ้มด้วยหนังนะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับวางขวดน้ำแก้วน้ำ2ช่อง ทัดพวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction Steering Wheel นะครับ ควบคุมระบบต่างๆ รถคันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง เพลาราวลิ้นคู่เหนือฝาสูบ 4 วาล์วต่อสูบ พูดง่ายๆก็คือเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft ความกว้างกระบอกสูบ 81.0 มิลลิเมตร ระยะชัก 96.7 มิลลิเมตร ความจุจริงๆก็ 1,993 ซีซี แรงอัดในกระบอกสูบ 13.9 ต่อ 1 แล้วก็รองรับน้ำมันถึง E20 นะครับ เฉพาะกำลังของเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ย ให้กำลัง 141 แรงม้าเมื่อทำงานที่ 6,000 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 182 นิวตันเมตร เมื่อทำงานที่ 4,500 รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ECVT นะครับ ซึ่ง พอเป็น ไฮบริดในระบบ Honda เนี่ยเขาขับเคลื่อน จะต้องบอกว่าขับเคลื่อนในเกียร์ ECVT เขาเนี่ย จะมีอัตราทดที่ต่างกัน เพราะต้องส่งลงไปขับที่มอเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นอัตราทดถ้าขับที่มอเตอร์เนี่ยก็คือ 2.454 แต่ถ้าเมื่อไหร่ขับที่เครื่องยนต์อัตราทดจะเป็น 0.805 นะครับ กำลังจากมอเตอร์ก็คือจะมี 184 แรงม้า เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 5,000 ถึง 6,000 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิด 315 นิวตันเมตร เมื่อทำงานตั้งแต่รอบแรกไปจนถึง 2,000 รอบต่อนาที นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของปกติละ เมื่อไหร่ที่ ขับเคลื่อนมอเตอร์เนี่ยแรงบิดมันก็มาตั้งแต่รอบแรก นะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นลิเธียมไอออน ส่วนการขับเคลื่อนนั้นมีโหมดการขับเคลื่อนให้เลือก 4 รูปแบบหรือว่า 4 โหมด ก็มี Econ นะครับ ก็คือ Economy นั่นแหละนะครับ Econ ก็คืออย่างประหยัดหน่อย มี Normal ปกติ แล้วก็มี Sport นะฮะท้ายที่สุด เป็น Individual นะครับ Individual นั้นก็คือเลือกปรับโหมดกันตามอัธยาศัยตามรสนิยมของคนที่ขับ ส่วนระบบเครื่องเสียงนั้นรถห้องโดยสารแค่นี้ แต่มีลำโพงของ Bose ให้ถึง 12 ตัว ฟังกันจุใจทีเดียวนะครับ ฟังกันจุใจทีเดียว เบาะนั่งนั่งสบายครับ อย่างที่ผมบอกครับ เป็นหนังกลับบวกกับวัสดุสังเคราะห์เนี่ยล็อกตัวได้ดี ปรับด้วยไฟฟ้าและพิงเต็มหลังนั่งเต็มก้นจริงๆ เข้าโค้งแรงๆนี่อยู่ครับ Honda New Civic E HEV RS คันนี้ เติมน้ำมันเต็มถัง 40 ลิตรเนี่ยนะครับ แล้วก็ขับไปแล้วก็ถ้าคนขับใช้ระบบ ไฟฟ้านะครับมาปรับมาช่วยวิ่งไปชาร์จไปชาร์จไปชาร์จมาก็บอกวิ่งได้ระยะทางเกิน 800 กิโลเมตรครับ สำหรับน้ำมัน 40 ลิตร ฟังแล้วอาจจะไม่ค่อยเชื่อแต่ผมดูจากบรรดาสื่อมวลชนที่เขาลองขับกันนะครับ ผมไม่ได้ไปหรอก สื่อมวลชนหลายสิบคนเขาไปขับกัน กรุงเทพไปพิษณุโลกพิษณุโลกไปเชียงใหม่ซึ่งรวมระยะทางละ900 กิโลนี่ ก็รอดกันหมดนะครับเพราะนั้นก็ต้องคงต้องติดตามข้อมูลแต่ว่า อะไรก็ตามถ้าเขาใส่มาในคู่มือในสเปคแบบนี้ ถ้ามันทำไม่ได้ก็จะโดนข้อหาโฆษณาเกินจริง เพราะนั่นแสดงว่าเขาลองแล้วนะครับ ผมไม่มีโอกาสได้ลองแต่ก็เอามาเล่าสู่กันฟังอย่างนี้แหละครับ คันนี้ขับดี ช่วงล่างนี่สบายๆเลยครับเนี่ย ขึ้นมาตรงทางที่มันสูงต่ำสูงต่ำหน่อยยังอยู่ได้ไม่โยกเยก อัตราเร่งดีการทรงตัวดีดีอีกอย่างหนึ่งคือการเก็บเสียงจากภายนอกครับ เงียบจริงๆมีเสียงฮัมของยางเบาๆแต่เสียงรถอื่นไม่ว่าจะรถบรรทุกไม่ว่ามอเตอร์ไซค์ ถูกบล็อกถูกเก็บเอาไว้ได้ดีครับไม่เข้ามารบกวนในห้องโดยสาร ระบบเบรกดิสเบรก4ล้อสั่งได้เป็นรถที่ขับได้สนุกเอาเรื่องคันหนึ่งทีเดียว ไม่เสียแรงที่ Honda ติดตา RS มาในรถคันนี้ครับ รถยนต์ Honda Civic ใหม่หรือว่า New Honda Civic นั้นเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยมี 3 รุ่นย่อยด้วยกัน 3 รุ่นย่อยนี่ก็แบ่งเป็นแบบไฮบริด 2 รุ่นแล้วก็เครื่องยนต์เบนซินล้วน 1.5 เทอร์โบ 1 รุ่น แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวไฮบริดเป็นตัว eHEV แล้วก็ต่อท้ายด้วย RS คือหมายความเป็นตัวท็อปของเขา นะครับสนนราคาค่าตัวตัวนี้ก็ 1,239,000 บาท พอเป็น RS เนี่ยหลายอย่างก็ปรับแต่งขึ้นมาครับ กระจังหน้าใหม่นะครับกันชนหน้าใหม่ แล้วก็มีสัญลักษณ์ RS สีแดงตรงนี้ ขนาดล้อก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 18 นิ้วมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับเป็นสีดำแล้วก็มีสัญลักษณ์ RS มีปลอกท่อไอเสียซึ่งแตกต่างจากรุ่นอื่นเรื่องของเจ้า Honda Civic ใหม่ eHEV RS 1,239,000 บาทคันนี้ ผมว่าสนนราคาสมเนื้อสมตัวครับที่สำคัญคือขับสนุกจริงๆครับ